สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ Fear and Greed Index สามสิบเจ็ด จากเมื่อวานนี้ สามสิบสาม เมื่อเช้านี้ดีเบตระหว่าง Kamala แฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ถ้าให้ผมสรุปคร่าวๆคือ Kamala แฮร์ริสน่าจะชนะดีเบต นะครับ เหตุผลที่ใช้คำว่าน่าจะชนะดีเบตเพราะอะไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ไม่มีหน่วยงานภาครัฐไหน ที่ให้คะแนนหรือออกมาตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะการดีเบต นะในรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่มีไม่เหมือนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับแต่สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นข่าวว่า โพลนี้ให้คนนี้ชนะหรือโพลนั้นให้คนนั้นชนะ และแม้กระทั่งเว็บพนันออนไลน์ที่คนเข้าไปแทงว่า ใครจะชนะดีเบต ก็จะมีการตัดสิน นะครับ หน่วยงานที่เขาใช้เป็นบรรทัดฐานว่าใครแพ้ใครชนะเนี่ย ก็จะเป็นสองหน่วยงานหลักๆหรือสององค์กรอิสระหลักๆหนึ่งคือ Ipsos นะ Ipsos เนี่ย เป็น หน่วยงานวิจัยการตลาดระดับโลกตั้งอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็มีการวิจัย ผลโพลทำการวิจัยในเรื่องของ Public Opinion ความเห็นของคนทั่วไปนะครับ เช่นกัน ไฟว์ สามแปด ไฟว์ สามแปด เนี่ยก็เป็น โพลสถิติการเมือง ในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ในเรื่องของกีฬาด้วยอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันไม่เหมือน มวยที่แบบต่อยกันเสร็จสามารถชี้ได้เลยว่าใครแพ้ใครชนะตรงเนี้ย ผลจะออกอย่างเป็นทางการวันที่สิบเจ็ดกันยายนโดยประมาณนะครับ เหตุผลที่ใช้เวลานานเพราะอะไร มันจะมีการเอา category หรือเอาหมวดหมู่ของคนทุกชนชั้นในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอายุสิบแปดถึงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบแปด คนจบมหาลัยไม่จบมหาลัยคนดำคนเอเชียคน มีเงินเป็นล้านกับคนไม่มีเงินคนอยู่ในเมืองคนอยู่นอกเมืองทั้งหมดหมู่ทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ฟันว่าใครจะชนะหรือสรุปว่าใครชนะ นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของประเด็นดีเบตวันนี้ เนื้อเนื้อมันก็จะเป็นในเรื่องของ immigration ในเรื่องปัญหาคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย ประเด็นในเรื่องของ healthcare ประกันสุขภาพสหรัฐอเมริกาสิทธิการทำแท้งของสตรีในสหรัฐอเมริกา geopolitics วิกฤตภูมิรัฐศาสตร์รัสเซียยูเครนอิสราเอลฮามาส แล้วก็แน่นอนเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเรามองในฐานะของ เอฟ ซี ของโดนัลด์ทรัมป์คนที่อยากเห็นลุงทรัมป์ชนะ แน่นอนเรามองว่าลุงทรัมป์พูดถูกทุกประเด็น เช่นกันถ้าเราเป็นติ่ง Kamala เราก็ต้องมองว่า Kamala make sense Kamala มีเหตุผล นะครับ แต่ถ้าเรามองในฝั่งของ Independent คนที่ไม่ซ้ายไม่ขวาไม่ Republican ไม่ Democrat หรือไม่ชอบทั้งคู่ไม่ชอบทรัมป์ไม่ชอบ Kamala เนี่ย วันนี้เห็นได้ชัดว่า Kamala ได้เปรียบนะได้เปรียบเพราะอะไร ถ้าพูดถึงประเด็นสิทธิการทำแท้งของสตรีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ทุก demographic ทุกคนในสหรัฐอเมริกาสนใจนะคนส่วนใหญ่เนี่ยสนใจวิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาต่างด้าวปัญหาวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ซึ่งประเด็นเศรษฐกิจยกตัวอย่าง วันนี้ทั้งสองคนก็เหมือนกับโจมตีกันส่วนตัวมากกว่า ทรัมป์บอกว่าตอนผมเป็นประธานาธิบดีเงินเฟ้อไม่ใช่ปัญหา Kamala บอกไม่มีปัญหาอะไรทุกวันนี้ ฉันต้องมาแก้ปัญหาที่เธอสร้างไว้ทรัมป์บอกนโยบายภาษีคุณห่วยแตก Kamala บอกก็ที่มันห่วยเพราะคุณต้องการลดภาษีให้คนรวยไง คุณต้องการช่วยเหลือคนรวย ส่วนประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ทรัมป์บอกว่า Kamala เนี่ยไม่ชอบทั้งคนอาหรับแล้วก็ทั้งคนยิวและถ้าผมเป็นประธานาธิบดีวิกฤตรัสเซียยูเครนคงไม่เกิดขึ้นแน่ Kamala ก็โต้เถียงบอกว่าฉันไม่ชอบคนยิวตั้งแต่เมื่อไหร่ และไอ้สงครามอิสราเอลเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอิสราเอลถูกโจมตีก่อน และถ้าคุณเป็นประธานาธิบดี คุณคงประเคนยูเครนให้กับรัสเซียไปนานแล้วนะครับ คือทั้งสองเรื่องสองประเด็นหรือแล้วก็อีกหลายประเด็นเนี่ยมันไม่มีความชัดเจนให้กับคนที่อยู่ตรงกลาง คนที่แบบยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะมันเหมือนกับว่ามันเป็นการโจมตีการส่วนตัวทะเลาะกันมากกว่านะเช่นกันปัญหา climate change ปัญหาโลกร้อน ปัญหาอุณหภูมิโลกเปลี่ยนเนี่ย Kamala ก็แบบแซะลุงทรัมป์บอกอ้าวคุณทรัมป์ไหนคุณบอกว่าคุณไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนไงมันเป็น hoax มันเป็นเรื่องที่แบบสร้างขึ้นมาไงนะครับ แต่ประเด็นสำคัญเพื่อนๆ ประเด็นสำคัญที่ทั้งสองฝั่งทั้งเดโมแครตและรีพับลิกันสนใจเนี่ยคือประเด็นเรื่อง healthcare ประเด็นเรื่องประกันสุขภาพในสหรัฐอเมริกา คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคะแนนเสียงตรงนี้มันสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะมันมีในเรื่องของเขาเรียก single issue voters นะ single issue voters แปลภาษาชาวบ้านคือกลุ่มคนที่จะโหวตเพราะนโยบายเดียว เขาไม่สนว่าคุณจะไปสงครามโลกจะร้อนเศรษฐกิจเป็นไง ผมสนใจอย่างเดียวว่า แม่ผมป่วยจะเอาเงินที่ไหนซื้อยา พ่อผมป่วยติดเตียงจะเอาเงินที่ไหนรักษานะตรงเนี้ยเป็นกลุ่มคนที่มีคะแนนเสียงเยอะมาก และตรงเนี้ยคือเราต้องเข้าใจว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่ป่วย คุณอาจจะไม่ตายแต่คุณอาจจะล้มละลาย เพราะค่ารักษาพยาบาลแพงมากนะครับ และคร่าวๆนะครับ Kamala วันนี้ถ้าเปรียบเทียบเหมือนนักเทควันโดเนี่ยเธอเหมือน น้องเทนนิสที่แบบเตะแล้วได้แต้ม เพราะอะไร เพราะมันมีการพูดถึงโอบามาแคร์ โอบามาแคร์คือการปฏิรูปประกันสุขภาพครั้งใหญ่สุดในสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นระหว่าง หรือในช่วงรัฐบาลของ อดีตประธานาธิบดีโอบามา ลุงทรัมป์บอกว่าโอบามาแคร์เนี่ย ถ้าผมมีนโยบายที่ดีกว่า ให้คนอเมริกันจ่ายน้อยกว่า และได้ครอบคลุมการรักษาพยาบาลมากขึ้นเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยน ผมก็พร้อมที่จะปฏิรูปมัน ผมจะได้ไม่ใช้มันอีก นะครับ
We come up with something. I would only change it if we come up with something that's better and less expensive.
พิธีกร ถามว่า และท่านมีแผน ไหม เท่านั้นแหละ ลุงท รัมป์ตอบว่า
And there are concepts and options we, we have
ผมมีคอนเซปต์แล้ว นะคือในน้ำ เสียงที่ท่านตอบเนี่ยตอบเหมือน
to do that. And you'll be hearing about it in the
ไม่มีความมั่นใจ แต่พอถึงตา Kamala แฮร์ริสเนี่ย Kamala ใช้คำว่า I have a plan อีฉันมีแผน และเธอก็บรรเลงทีละ step เลยว่า ข้อดีข้อเสียประกันสุขภาพของฝั่งภาครัฐ และฝั่งเอกชน ระบบประกันสุขภาพที่เธอต่อต้าน เพราะมันไม่ยอมจ่ายเคลมคนที่มีเขาเรียก pre-existing condition หรือถ้าคุณไปซื้อประกันแล้วเกิดเขา find out หรือเขารู้ทีหลังว่าคุณเคยเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยเขาไม่จ่าย Kamala เธอก็บรรเลง หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย คนที่เป็น single issue voters หรือคนที่จะเลือกเพราะนโยบายแบบนี้เนี่ย เราได้คะแนนเสียงเขาทันที หรือว่า Kamala ได้คะแนนเสียงพวกเขาทันที เพราะมันมีความชัดเจน นะครับ ข้อนี้เลยเป็นข้อที่ น่าจะทำให้ Kamala ได้คะแนนเยอะมาก เพราะเรื่องอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ทะเลาะกัน นะครับ ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลคร่าวๆที่ผมพูดเนี่ย คือต้องเข้าใจว่าทุกประเด็นที่เขาดีเบตกันมันเป็นเรื่องลึกมาก ผมไม่สามารถที่จะเจาะได้ละเอียดยิบนะครับ แต่อย่างที่เห็นวันนี้ Kamala เธอน่าจะได้ชัยชนะสำหรับการดีเบต ส่วนผลโพลประธานาธิบดีพรุ่งนี้แน่นอนน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่วันนี้ คะแนนที่เดิมทีก่อนดีเบตนะครับ ดูเหมือนลุงทรัมป์จะนำทั้งใน PredictIt และก็ใน Polymarket แต่หลังดีเบตเนี่ยเห็นได้ชัดว่า ลุงทรัมป์คะแนนตกลงมานะครับ เพื่อนๆทางบ้านที่ดูดีเบต คิดยังไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา ค่ำคืนนี้ทุ่มครึ่งเวลาไทยห้ามลืมตัวเลข ซี พี ไอ สหรัฐอเมริกา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจแต่มีความฝัน
ผมเนี่ยแหละพี่
อยากรวยอยากมีบ้านหรูอยากขี่เบนซ์
อยากมากครับพี่
มีเวลาไปเที่ยวต่างประเทศกินของหรูอยู่แพงนั่ง First Class
ใช่เลยครับพี่ชาย
แต่คุณไม่ต้องการทำงาน
เกลียดมากการทำงาน
ไม่ต้องการมีเจ้านาย ไม่ต้องการให้ใครมาบงการชีวิต
ตื่นเต้นแล้วครับ
คุณฟังคำพูดผมไว้นะ
พี่ว่ามาเลย
ผมก็เหมือนกัน